ความหมายของเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก หลักที่ 1 เป็นประเภทของบุคคลซึ่งมี 9 ประเภท หลักที่ 2 ถึง 3 รหัสจังหวัดที่เกิด หลักที่ 4 ถึง 5 รหัสอำเภอหรือเทศบาลที่เกิด หลักที่ 6 ถึง 10 เล่มที่ของสูติบัตรตามประเภทของบุคคล หลักที่ 11 ถึง 12 ใบที่ของสูติบัตรแต่ละเล่มตามประเภทของบุคคล หลักที่ 13 ตรวจสอบความถูกต้องของตัวเลข 12 หลักที่กล่าวมา ซึ่งอันเนี้ยเป็นสูตรลับเฉพาะเลยนะคะ เพื่อนๆ อย่าบอกข้อมูลส่วนตัวบนบัตรประจำตัวประชาชนกับบุคคลแปลกหน้าหรือบุคคลที่เราไม่ไว้ใจนะคะ เพราะว่าเขาเหล่านั้นน่ะอาจจะใช้ข้อมูลของเราไปในทางที่ไม่ดี ตัวอย่างเช่นโทรหา call center ของธนาคารใดธนาคารหนึ่ง แล้วให้รีเซ็ต แล้วก็อาจจะทำธุรกรรมหรือแฮ็กเอาข้อมูลใดๆของเราก็แล้วแต่นะคะ ไว้ติดตามกันคราวหน้านะคะ